ได้เวลาจัดอันดับข่าวเด็ดดังปังทั้งสัปดาห์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากอันดับที่ 3 กันก่อนเลยนะคะ ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวอะไรบ้างที่ดังในรอบสัปดาห์ไปดูอันดับ 3 กันค่ะ
ลำดับที่ 3 เริ่มที่ข่าวนี้ค่ะกับการอายัดทรัพย์สินการกระทำความผิดพนันออนไลน์ของนายชนภัทรกับพวก 159 ล้านบาท รวม 69 รายการ โดยมีการพบเส้นทางการเงินของบุคคลที่มีพฤติการกระทำความผิดการฟอกเงิน และเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับนายชนภัทรนาคสั้วหรือสสกฤษสสสงขลาเขต 4 พรรคกล้าธรรมกับพวกนั่นเองค่ะ
อันดับ 3 ผ่านไปแล้วถูกใจกันไหมคะ มาดูอันดับ 2 กันดีกว่าค่ะ ว่าจะถูกอกถูกใจกันหรือเปล่า ปังขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ส่วนอันดับ 2 นะคะ ยกให้กับความสัมพันธ์ที่หลายคนลุ้นให้ถึงงานแต่งต้องสะดุดลง แล้วก็กลายเป็นประเด็นข่าวขึ้นมา เมื่อน้องเพลงชนธิดาค่ะ ก็ออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงสถานะหัวใจกับเป๊กเสรณี แล้วก็ยอมรับว่าถูกเอ่ยขอลดสถานะแบบไม่ทันตั้งตัวหลังรักกันมา 7 ปี ก็มีหลายคนนะคะให้กำลังใจกับน้องเพลงชนธิดาเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เพลงพูดย้ำเสมอค่ะว่า เมื่อวันหนึ่งถ้าเราหมดรักหรืออาจจะรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนไป ขอแค่อย่างเดียว ขอแค่เดินมาบอกกันตรงๆเพลงเคารพว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รักกันแล้วเพลงเคารพความรู้สึกนั้น แล้วเพลงยินดีที่ จะเข้าใจอ่ะ
อันดับ 2 เป็นไงบ้างคะ งั้นมาดูอันดับ 1 กันเลยค่ะว่า สุดยอดข่าวดัง ปังเด็ดตลอดทั้งสัปดาห์อันดับ 1 เรายกให้ข่าวไหนไปดูกันค่ะ
และข่าวอันดับหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะคะ ก็ต้องยกให้กับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่ต้องประสบอุทกภัย ก็คือข่าวน้ำท่วมในหลายจังหวัดค่ะ ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคกลาง โดยเฉพาะจังหวัดอยุธยานะคะที่จมบาดาลมานานหลายเดือน แล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นเดือดร้อนอย่างมากเลยล่ะค่ะ
จะมิดบ้านแล้วนะจะถึงพื้นแล้วนะ
ก็คือลำบากเลยตอนเนี้ย อยากให้น้ำมันลงหรือยังไงไม่แบบอยากให้มันเบา
อยากให้ลงอะสิ
อยากให้ลงเร็ว
ใช่ <laughs> เบื่อจังของใต้ถุนน่ะออกหมดเลยนะไว้ไม่ได้เลยอาศัยว่าไอ้นั่นผมเนี่ยหลายเลย3 เดือนแล้วเนี่ย ไม่มีเกาะลูกอยู่ <laughs> เกาะลูก
ๆอืม โต๊ะเตอข้าวของก็มากองรวมอะไรเงี้ย
นี่เนี่ยมากองที่มันไม่ถึงนะ
อ๋อขนาดคิดว่าไม่ถึงเลยใช่ไหม
ที่มันไม่ถึงใช่
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง 3 อันดับข่าวเด็ดดังปังตลอดทั้งสัปดาห์ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้เลย เจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ